ถ้าอยู่ดีๆจะต้องมาออกรับนะคะแทนกลุ่มคนพวกนี้นะคะสันธนะก็รู้อยู่แล้วว่ายังไงก็ถูกด่าแล้วตัวเองไม่ได้ได้อะไรจะทำไปทำไม นะคะเพราะสุดท้ายชูชูวิทย์ก็ขุดหมด คือเป็นนายตำรวจที่ถูกไล่ออกจากราชการวันดีคืนดีนะเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาก็ถอดเสื้อถอดผ้าร้องห่มร้องไห้นะคะจับเอาพ่อ เรียกให้เขาบอกว่าเอาพ่อตัวเองไปเป็นตัวประกันสินู่นนี่นั่นดิฉันก็ยังจำเหตุการณ์ครั้งนี้ได้เลยนะเพราะว่าดูอยู่ หลังจากนั้นก็มีการขึ้นไปบนออฟฟิศของ สลากกองสลากพลัสที่เขาทำลอตเตอรี่ออนไลน์แล้วเจ้าของเขาก็บอกว่าไม่ได้เชิญหรือไม่อะไรคุณขึ้นมาทำไมนู่นนี่นั่น นะคะก็คือจุดประสงค์ ก็ถูกมองว่าการที่สันธนะไปป้วนเปี้ยนที่นั่นเนี่ยต้องการที่จะไปแสดงตัวนะคะเพื่อที่จะบอกว่าเออจะจะให้คุ้มครองไหมหรืออะไรเขาเขาพูดกันอย่างนี้นะคะดิฉันไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า แต่เรื่องนี้สุดท้ายนะคะดิฉันบอกว่าประชาชนเราที่เราดูวันนี้ เราเองก็รู้อยู่ในใจนะคะว่าละครเรื่องนี้มันมีบทค่ะ เริ่มแรกชูวิทย์ไม่ได้ไม่ได้คิดที่จะแบบอะไรขนาดนั้น แต่เมื่อถลำลึกขึ้นไปแฉแล้วมันต้องแฉให้สุด แล้วเมื่อถึงเวลาแล้วดิฉันบอกว่าไอ้กลุ่มทุนจีนหรือไอ้ห้าเสือจากจีนพวกเนี้ย มันจะอยู่ได้ยังไงมันจะทำอะไรต่ออะไรได้ยังไงถ้าเจ้าหน้าที่รัฐของเราเนี่ยนะไม่หลับหูหลับตาแล้วก็ช่วยมันอยู่เบื้องหลัง ดังนั้นพอเรื่องนี้แฉออกมานะคะมันไม่ได้เป็นพวกกลุ่มนี้นะคะที่มันจะเดือดร้อน กลุ่มที่จะเดือดร้อนก็คือกลุ่มเจ้าหน้าที่ของรัฐนะคะที่พัวพันหรือ ไปยุ่งเกี่ยวนะหรือไปช่วย พวกนี้นั่นเอง นะคือคือบอกเลยค่ะว่าสันธนะเอง ประสบการณ์ก็ไม่ใช่น้อย เพราะฉะนั้นที่เห็นทำแบบนั้นนะคะนิ่งๆแบบนั้นก็คือมีแผนแหละก็คือต้องการที่จะมากวนอารมณ์ชูวิทย์ แล้วชูวิทย์ก็บอกว่ากวนกูกูก็กวนกลับดิทำไมกูจะต้องเก็บอารมณ์ด้วย นะกูจะจองเวรมึงทุกชาติแล้วดิมึงจะอยู่ได้ไหม และดิฉันเชื่อว่าสันธนะเองก็มีแบ็คไม่งั้นไม่กล้าออกมาแล้วค่ะ เพราะเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กๆ แต่ที่สำคัญเลยก็คือเราซึ่งเป็นประชาชนเราจะต้องมองเรื่องแบบนี้ไปอีกถึงเมื่อไหร่ ทำไมเรื่องที่มันเกี่ยวกับกฎหมายหรือเกี่ยวกับผู้มีอิทธิพลนั้นมันจึงไม่เคยมีความโปร่งใสที่จะให้ประชาชนรู้สึกว่ากระบวนการยุติธรรมหรือกฎหมายของเรานั้นเนี่ยสามารถที่จะจะจัดการเรื่องพวกนี้ได้ คุณจะไปทำอะไรได้ล่ะฮะขนาดคนต่างด้าวคนต่างชาติเข้ามาทำธุรกิจถึงบนหัวคุณเนี่ยนะคะคุณยังไม่รู้ ชาวบ้านทำไมเขารู้ถ้าตำรวจเนี่ยนะคะไม่รู้ว่าท้องที่ของตัวเองมีอะไรก็กลับบ้านไปเถอะค่ะอย่ามาทำงาน นะคะ ทำไมเขาจะไม่รู้แล้วที่ชูวิทย์พูดก็ถูกต้องนะสันธนะออกมาปกป้องใครคนนั้นติดคุกหมด ไม่ว่าจะเป็นหลงจู้เจ้าของบ่อนนะไม่ว่าจะเป็นเสี่ยโป้ ใครก็ตามนะฮะที่สันธนะเข้าไปเนี่ยก็คือ ชูวิทย์พูดทำนองว่าแม้กระทั่งพวกกลุ่มทุนจีนพวกนี้นะฮะไอ้ห้าเสือกี่เสือเนี่ยนะฮะไปเรียกเสือทำไมก็ไม่รู้มาทำเลวทำร้ายอยู่ในประเทศไทยเนี่ย ซึ่งสุดท้ายเนี่ยชูวิทย์ก็พูดประมาณว่าสันธนะเนี่ยนะฮะไปใกล้ใครหรือไปช่วยใครคนนั้นตายห่าหมด เนี่ยแหมดิฉันนึกไปถึงเสกสถุนเลยนะคะไปอยู่กับใครนายตายห่าหมด <laughs> นี่ก็เช่นเดียวกันค่ะเพราะฉะนั้น กรณีเรื่องแบบนี้นะคะดิฉันบอกว่าประชาชนให้ความสนใจเพราะอะไร เราไม่ได้เจอเรื่องแบบนี้มานานแล้ว นะคะ คือดิฉันจะบอกว่าเรื่องของอิทธิพลของผู้ที่เป็น มาเฟียมามาเป็นคนที่ทำอะไรที่ผิดกฎหมายหรือธุรกิจสีเทาเนี่ย ถ้าไม่มีเจ้าหน้าที่รัฐนะคะคอยดูแลหรือไฟเขียวหลับหูหลับตาให้ไม่มีทางทำได้ค่ะ เรื่องนี้ดิฉันบอกเลยค่ะว่าดิฉันเห็นมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว ถ้าเอาเรื่องได้ถ้ามีหลักฐานก็เอาเรื่องกันไป แต่ถ้าไม่มีหลักฐานหรือหัวกันได้คุยกันได้ก็คือจบแค่ตรงนั้นตรงนี้ออกมาแถลงอะไรนิดหน่อยเดี๋ยวคนไทยก็ลืมคุณปล่อยข่าวอะไรออกมากลบนิดนึงนะคนก็ลืมแล้ววันนี้กรณีนี้เนี่ยนะคะสมมุติว่ากำลังฮือฮาคึกคักกันอยู่วันรุ่งขึ้นนะคะโครมขึ้นมาดาราบ้านแตกผัวผัวไปทางเมียไปทางนู่นนี่นั่นคนก็หันไปสนใจข่าวแบบนี้มากกว่าข่าวที่มันเป็นประโยชน์หรือมันเป็นความเสียหายของบ้านของบ้านเมืองนี่คือประเทศไทยค่ะ นะคะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะคะวันนี้ คือ นะคะหลังจากเรื่องของคุณชูวิทย์แล้วเนี่ยนะคะมามาดูเรื่องนี้กันนิดหนึ่งนะคะ จำได้นะคะบาเบียตรงนี้อยู่แถวแถว ถนน รู้สึกว่าจะเป็นถนนสุขุมวิทนะคะหรือไม่ก็เพชรบุรีนี่แหละเรื่องนี้มันนานมากแล้วนะในตอนนั้นเนี่ยก็เลยทำให้ชูวิทย์มีชื่อขึ้นมา แล้วก็ไปพัวพันถึงเสไอไปพัวพันตอนนั้นเสไอเองเนี่ยนะคะก็มีลูกน้องก็คือธรรมนัส แล้วเสไอเองก็เป็นเพื่อนร่วมรุ่นเดียวกันกับทักษิณนู่นนี่นั่นคนเขาก็จำได้หมดเลยค่ะ แล้วการที่คุณชูวิทย์ออกมาพูดวันนี้ก็เลยทำให้คนหวนนึกไปถึงเรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นมาหลายๆปี สิ่งที่คุณชูวิทย์พูดอยู่อย่างหนึ่งก็คือนะคะแม้ผมเนี่ยจะเป็นคือผมไม่ใช่คนดีหรอก แต่เรื่องแบบนี้นะคะผมยอมไม่ได้ กรณีที่จะให้ต่างชาติเข้ามานะคะเช่นบอกว่ามีเอกสารมา เอกสารพวกนี้คือเอกสารในการประมูลรับเหมา ทำไมกลุ่มคนพวกนี้ถึงสามารถที่จะรับเหมา งานของราชการใหญ่ๆได้ ใครเป็นคนทำใครอยู่เบื้องหลังและใครเป็นคนที่นะทำให้เขาได้ประมูลตรงนี้คนพวกนี้นะคะเป็นคนที่มีสตางค์ เป็นกลุ่มคนจีนที่มีเงินแต่ว่าทำธุรกิจที่เรียกว่า อาจจะเอามาบังหน้าเพื่อฟอกเงินในธุรกิจผิดกฎหมายต่างๆเยอะแยะมากมาย ชูวิทย์บอกว่าทำไมพวกนี้เนี่ยซึ่งไม่ใช่คนไทย แต่สามารถที่จะมาประมูลงานของรัฐไทยได้ นะคะที่สำคัญเลยก็คือนะคะเมื่อประมูลได้เสร็จเนี่ย บางคนอาจจะบอกว่าเอาก็ดีแล้วประมูลงานได้เขาก็ทำงานไปหรืออะไรนู่นนั่นแต่เขาสั่งวัสดุหรือเขาใช้สิ่งของอะไรเขาใช้ของประเทศเขานะคะเขาไม่ได้ใช้ของเรา เพราะฉะนั้นมูลค่าความเสียหายพวกนี้เนี่ยนะคือมันเสียยับเสียย่อย เสียแล้วเสียอีกนะเสียทรัพย์เสียซ้อนเสียซ่อนเงื่อนขนาดนี้จะเสียทำไมประเทศไทยไม่ได้เป็นเมืองขึ้นของจีนหรือจะคิดว่าวันนี้เราเป็นมณฑลของเขาหรือ แล้วทำไมมีคนที่คิดจะมาปกป้องตรงนี้ต่อให้ เขาจะเคยเป็นอะไรที่ไม่ดีหรือ จะเป็นคนชั่วช้าสารเลวยังไงวันนี้ถือว่าเขาทำความดี นะฮะแล้วดิฉันบอกว่าคนเราก็ต้องดูอดีตไม่ต้องดูอดีตดูปัจจุบัน นะคะสันธนะเองเนี่ยนะคะก็ดิฉันก็จำได้นะคะว่าในครั้งที่มีการไปทลายที่ดอนเมืองเนี่ย ก็เนื่องจากว่ามันเป็นเรื่องของธุรกิจเมจิกสกินหรืออะไรสักอย่างนึงเนี่ยนะก็สืบเนื่องไปจนกระทั่งดารงดาราเนี่ยนะคะจะต้องถูกเรียกไปสอบสวนบทบรรดาผู้ที่มารีวิวสินค้าเมจิกสกินก็เป็นธุรกิจที่ทำสินค้าทำอะไรแล้วก็ปรากฏว่าในตอนหลังก็ พูดง่ายๆว่าผิดกฎหมายนะคะไม่ถูกต้องบรรดาพวกดาราพวกนี้ก็ถูกตำรวจนะคะเรียกไปเคลียร์กันหมดนะหลายๆคนก็พูดง่ายๆว่าอาจจะต้องแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าตัวเองนั้นไม่รู้เรื่องด้วยอะไรด้วยนะคะช่วงนั้นวุ่นวายกันมากแล้วก็นำไปสู่การที่มีคนมาร้องเรียนว่าที่ดอนเมืองเนี่ยนะคะมันจะมีเจ้าพ่อที่จะคอยมาดูแลเกิดปัญหาอะไรกันขึ้นมามากมายนะคะก็ตอนนั้นก็คือบิ๊กโจ๊กเนี่ยแหละค่ะนะคะก็ เข้าไปในเข้าไปดูแลเรื่องนี้แล้วก็ มีนายตำรวจอีกท่านหนึ่งก็คือถ้าดิฉันก็จำชื่อท่านไม่ได้กลัวจะเรียกชื่อผิดนะคะ นามสกุล <laughs> ทรงเมตตา ดิฉันขอประทานประทานโทษนะคะ คืออันนี้ไม่ได้เตรียมข้อมูลอะไรมาเลยนะคะเล่าจากที่ได้ยิน คือเราจะต้อง เสียเงินนะคะสำหรับการที่จะได้ดูบอลโลกเนี่ยยังไงก็ต้องเป็น หนึ่งพันหกร้อย ล้านเหรอคะ ล่าสุดที่มีการบอกว่ากสทชเนี่ยนะให้หกร้อยล้าน แล้วการกีฬาเนี่ยต้องไปหาเพิ่มมาอีก หนึ่งพัน ล้านนะคะไม่ใช่ว่าหกร้อยล้านนี่เราจะได้ดูบอลนะคะหมายความว่าที่ไปขอขอเข้ามาเนี่ยก็คือกสทชเนี่ยเขาให้งบคุณมาหกร้อยล้าน ซึ่งจริงๆแล้วหกร้อยล้านเนี่ยนะถ้ามันไม่มีเงื่อนไขอะไรนู่นนี่นั่นอย่างที่เขาบอกว่ามันเป็นการขว้างงูไม่พ้นคอตัวเอง คือสร้างกฎเกณฑ์มาในที่สุดเนี่ยมันรัดมารัดคอตัวเองแล้วก็ตัวเองก็พูดแล้วว่ายังไงก็จะต้องได้ดู แต่ปรากฏว่าจริงๆแล้วนะคะให้มาหกร้อยล้าน การกีฬายังจะต้องไปหาอีก หนึ่งพัน ล้านนะคะซึ่งอันเนี้ย เวลาที่ออกมาแถลงเรารู้สึกแบบว่าเอ้ย หกร้อยล้านนี่เราได้ดูบอลแน่นอนได้ดูครบทุกทุกนัดไม่ใช่ค่ะ นะคะ แล้วก็ มัน สุดท้ายที่ฉันอยากจะบอกว่าสุดท้ายมันยังจะต้องเป็น หนึ่งพันหกร้อย ล้านเหรอ มันต่ำกว่านี้ไม่ได้เหรอ ทำไมทุกๆครั้งที่มันจะทำอะไรให้กับประชาชนมันจะต้องแพงขนาดนั้น ลิขสิทธิ์บอลโลกดิฉันก็พูดเมื่อเมื่อเมื่อวันวันจันทร์เนี่ยพูดไปแล้วนะคะบอกว่าคนไทยส่วนใหญ่ไม่ได้อะไรกับตรงนี้เลยนะคะคือถ้าสมมติว่าจะมีคอบอลที่อยากจะดูจริงๆดิฉันก็ไม่เชื่อหรอกค่ะเขาจะดินดินดีปีดาที่ว่าจะต้องดูบอลที่จะต้องใช้เงินภาษีเนี่ยไปถึง หนึ่งพันหกร้อย ล้าน มันไม่มีความเขาเรียกอะไรนะมันไม่มีความอยากจะดูหรอกค่ะถ้ามันเป็นตรงนั้นเพราะว่ายังมีพี่น้อง นะเพื่อนร่วมชาติ นะที่อยู่กับ ตรงที่มันมีน้ำท่วม ลำบากยังคงมีคนเล่ร่อนยังคงมีคนที่ต้องคุ้ยเขี่ยอาหารนะคะหาอาหารกินตามถังขยะแบบนี้แล้วคุณยังจะมีอารมณ์ดูบอลเหรอฉันถามหน่อย นะคะมัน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 ตลกค่ะที่คุณพยายามที่จะทำเรื่องนี้ทั้งๆที่จริงๆแล้วเรื่องปากท้องของประชาชนนะคะมันทำได้มากกว่า เช่นกรณี หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาท ถ้ารัฐเนี่ยนะคะเอาไปใช้ประโยชน์ โตโน่ก็ไม่ต้องมาว่ายน้ำตูนก็เลิกวิ่งได้เลย หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาททำอะไรก็ได้ได้เยอะแยะมากมายเอาไปซื้อเครื่องมือแพทย์ แล้วดิฉันบอกว่าคอบอลจะต้องดีใจเขาไม่ได้อยากเป็นต้นเหตุที่ทำให้รัฐต้องผลาญเงินนะคะที่เป็นเงินที่ควรจะไปช่วยเหลือประชาชนในขณะที่ประเทศชาติเนี่ยวันนี้นะคะใครๆก็รู้ว่ามันถังแตก แต่ทำไมต้องไปทำเรื่องแบบนั้น นะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะ